สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Livescore ครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งโลกนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 เราจะไปที่ฟุตบอลไทยลีกครับเป็นคู่ระหว่างหนองบัวนะครับ เจอ BG ปทุมครับคู่นี้แข่ง 1 ทุ่มนะครับ ผลงานเจอกันมา 2 เกมเป็น BG ชนะทั้งหมดเลยนะฮะ 6 เกมหลังทีมเยือน ก็เสมอเกมเดียวที่เหลือชนะรวดครับฟอร์มกลับมาแล้ว BG นะ มากันครบแล้วนะโอ้โหฮอตเหลือเกิน ส่วนหนองบัวทำได้ดีครับ ไม่น่าผิดหวังนะฮะโอ้โหน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์จริงๆนะฮะมีแพ้เกมเดียวชนะ 3 เสมอ 2 นะครับหนองบัวไม่แพ้ 5 เกมหลังสุดแล้วนะฮะและหนองบัวในบ้านเนี่ยชนะติดต่อกัน 3 เกมหลังสุดนะฮะโอ้โหเชียร์หนองบัวดีไหมเนี่ยวันนี้นะ เจอกันมาก็ 3-1 เจอกันมาบีจีก็ 2-0 นะค่อนข้างขาดเหมือนกันนะแต่ตอนนี้หนองบัวไม่มีความมั่นใจค่อนข้างเยอะนะคิดว่าสู้ได้ไม่แน่ไม่แน่นะฮะเจ้าบ้านหนองบัวชนะประจวบ 1-0 หนองบัวเปิดบ้านชนะเชียงใหม่ 3-1 นี่ผมดูแต่หนองบัวในบ้านนะหนองบัวชนะสุพรรณ 2-1 อ๋อก็เจอทีมไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ส่วนบีจีปทุมไปเยือนดีกว่าชนะเชียงใหม่ 3-1 ไปเยือนชนะสุพรรณ 2-0 ก็ถือว่าใช้ได้นะแล้วก็มีชนะแบงคอก 1-0 ชนะบุรีรัมย์ 1-0 เจอทีมใหญ่นี่เอาตัวรอดมาได้หมดนะชนะ1ลูกก็ถือว่า3แต้มแล้วนะครับจะทำให้ฟอร์มดูดีมีความมั่นใจค่อนข้างเยอะเลยนะเชียร์ได้เหมือนกันนะที่ BG นะครับมาดูราคาน้ำคู่นี้กันนะครับสกอร์สูงเปิดมา2ลูกควบไหลเป็น2ลูกแล้วกดต่ำได้นะครับ2ลูกนะ แต่กดสูงได้น่าจะดีกว่าเหมือนกันนะส่วนแฮนดิแคปต่อรองลบ 0.5 ลบ 0.5/1 นะครึ่งควบลูก ราคาที่ BG ต่อนะ ส่วนเจ้าบ้านน้อยลงนะครึ่งควบลูกนะ ถ้าครึ่งลูกเล่น BG ดีกว่าวัดใจนะครึ่งควบลูกก็มีโอกาสลองหนองบัวได้เหมือนกันนะราคามาหนองบัวนะครับส่วนเย่าเยือนโอ้โห BG ปทุมลงมาเละเทะเลยว่ะจะ 1.80 เลย 1.65 นะคู่นี้เจ้าบ้านได้ไหลขึ้นนะราคาน้ำกับราคาเย่าเยือน ไม่สอดคล้องกันแต่โอเคดูแล้วนะครับ BG ดูดีกว่าชนะได้ครับทั้งสถิติแล้วก็ราคาน้ำแบบนี้ครับเชียร์ที่ BG นะครับไปดูราคาน้ำกันเปิดมาราคาเดียวเลยโอ้โหครึ่งลูกไปไหนล่ะ <laughs> ครึ่งลูกไม่มีไม่เป็นไรจัดที่ BG ครึ่งลูกเลยคิดว่ามีโอกาสชนะสูงเลยจัดได้เลยโอ้ยดูสกอร์ดิ สกอร์สูง2ลูกอะจัดที่ 1,500 พอ คู่หนึ่งผมจะได้ไม่เกิน 2,000 นะ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมานั่นกันถัวๆกันว่าบวกกี่บาทนะครับเล่นสกอร์สูงโอเค2ลูกนะคู่นี้ก็เชียร์ BG ปทุมไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูสรุปตอนหลังกันว่าวันเราได้เสียกี่บาทนะโอเคคู่นี้เชียร์ BG ปทุมนะครับ ส่วนคู่ที่2เราจะไปที่ฟุตบอลโคลัมเบียนะครับนะก็เป็นจูเนียร์ครับเจอลาอีคูดัสนะครับคู่นี้แข่งช่วงเช้านะ8 โมงครับก็ช่วงเช้าสามารถตื่นมาลุ้นบอลได้เลยนะฮะเคยเจอกันมา33เกมตั้งแต่ปี 2007 มีเสมอ12เจ้าบ้านชนะ12แล้วก็ ทีมเยือนชนะ9ครับ ฟอร์มช่วงหลังทีมเยือนชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ฟอร์มทรงใช้ได้ครับ ส่วนเจ้าบ้านครับจูเนียร์เนี่ยเหอฟอร์มแพ้เกมเดียวนะ แล้วก็ชนะ 2 เสมอ 3 ครับ เชียร์เจ้าบ้านได้เหมือนกันนะ ฟอร์มดูดีกว่านะครับ ผลงานเจอกันมาครับ เป็นจูเนียร์แพ้นะลาอีคูดัส 1-0 จูเนียร์ชนะ 2-0 จูเนียร์ชนะ 1-0 มีเสมอ 2-2 เสมอ 0 แล้วเป็นจูเนียร์ชนะ 1-0 นะ 6 เกมหลังจูเนียร์ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้เกมเดียวนะ เชียร์เจ้าบ้านจูเนียร์ในบ้านได้นะครับ ไปดูราคาน้ำกันดีกว่า คู่นี้เปิดมาเป็นยังไง ราคาเปิดมาสกอร์สูง 2 ลูกควบกดต่ำได้นะครับ แล้วก็ราคาแฮนดิแคปต่อรองเจ้าบ้านต่อ 1 ลูก เว้ยจาก 1.05 ไหลลงไป 0.98 นะ ครึ่งครบลูกน่าจะมี ครึ่งครบลูกเล่นจูเนียร์ในบ้านดีกว่านะ ส่วน 1 ลูกเนี่ยก็น่าลองเหมือนกันนะ ราคาไหลโอ้โหราคาเจ้าบ้านขาดว่ะ แต่ต่อแค่ลูกเดียวนะ ราคาไม่ค่อยสอดคล้องเท่าไหร่ แต่เขามองว่าอาจจะเฉือนๆเพราะว่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่ราคาน้ำเย่าเยือนดูเด็ด 1.55 นะ ดูทีมเยือน 7.00 นะครับคู่นี้อยู่จูเนียร์ได้บ้านนะครับ มีโอกาสชนะสูงเลยนะฮะ จัดทุกราคาเลยจูเนียร์ไปดูราคาน้ำกัน ราคาคู่นี้เปิดมาราคาเดียวว่ะเสียดายจังเครื่องลูกไม่มีนะ ก็จัดเจ้าบ้านก็ได้จูเนียร์นะบารันคุย่านะครับ เจอลาอีคูดัสนะฮะโอเค จัดเจ้าบ้านได้เลยคิดว่ามีโอกาสบวกสูงเชียร์ได้ครับที่จูเนียร์บารันคุย่าฟุตบอลโคลัมเบียไพเมล่าเอนะครับ ก็นี่ที่เด็ด2ตัวคู่แรกนะฮะอยู่ไปจีปทุมสัก15นะ แล้วก็สกอร์สูง2ลูกเองนะสัก5นะครับ ส่วนคู่ที่2ก็มาอยู่จูเนียร์ราคา1ลูกครับคิดว่าเชียร์ได้ครับสบายๆเชียร์ที่จูเนียร์บารันคุย่านะครับทีเด็ด2ตัวครับก็นะสนใจก็ตามมาได้ครับ ส่วนผลเมื่อวานอ่ะมาดูประวัติกันหน่อย เล่นเยอะมากนะ <laughs> มันก่อนเล่น200,000 กว่าอ่ะฟุตบอลอย่างเดียวเมื่อวานนะบวกกันไปเกือบทุกคู่อ่ะเสียอยู่แค่คู่ครึ่งประมาณนะเสียประมาณคู่ครึ่งนะโดนหันหารนี่ก็หันหารนะส่วนใหญ่ก็กินนะครับมีเสมอบ้างครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วบวกไปทั้งหมด 5,455 บาทมีค่าคอมให้ด้วยนะ สนใจก็สามารถคลิกมาลองได้ครับ มีค่าคอมให้ด้วยนะฮะโอเค อยากเชียร์บอลแบบนี้ครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันนะครับ บริการดี 24 ชั่วโมง ฝากถอนภาย 1 นาที แอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปโนไว้หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการ ที่น่าสนใจและก็มีหลากหลายราคามากๆ ท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้ครับ ยังไงวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ